สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะผู้ร่วมสนับสนุนช่องทุกท่านนะครับทั้งที่นะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็ผู้ที่เลี้ยงกาแฟผมด้วยนะครับ ก็มีนะรายชื่อนะนะต่อไปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะมาณที่นี้ วันนี้ผมจะมาชวนคุยกันนะครับว่าสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับในยุคสมัยเนี้ยนะในท่ามกลางนะสิ่งที่ปรากฏในข่าวต่างๆนะก็คือว่ายุคนี้นะครับไม่เกิดเรื่องอะไรดีที่สุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของปัจเจกบุคคลอย่างเราเราท่านๆนะครับซึ่งเป็นประชาชนตาดำๆประชาชนชั้นกลางและล่างนะครับซึ่งไม่มีอำนาจนะไม่มีสมัครพรรคพวกนะที่มีอำนาจนะ ในเรื่องของการบริหารปกครองบ้านเมืองเนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าหากเกิดเรื่องราวนะคดีความหรือนะความขัดแย้งขึ้นเนี่ยนะก็ไม่รู้จะพึ่งพาระบบอะไรได้นะครับ ขนาดไหนนะเท่าที่ติดตามดูจากข่าวสารนะครับ ในระดับประเทศก็ดีนะระดับโลกนะก็ไม่ได้แตกต่างนะกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยถูกละเมิด กฎหมายมนุษยธรรมนะครับก็ถูกละเมิดนะครับก็ไม่รู้จะพึ่งกฎหมายอะไรนะได้อย่างไรประชาชนโลกนะครับก็สับสน เพราะอำนาจปืนนะครับอำนาจอาวุธเนี่ยมันอยู่เหนือกฎหมายนั่นเองนะยังมีความรุนแรงยังยิงยังฆ่ากันนะครับนะต่อบรรดาผู้บริสุทธิ์นะครับเด็กแล้วก็ผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้น ยุคสมัยนี้ผมเห็นแล้วมีเหลืออยู่อย่างเดียวนะที่ทำให้จิตใจมนุษย์เนี่ยไม่ไขว้เขวนะไม่สับสน ไม่เครียดนะหม่นหมองนั่นก็คือว่ากฎแห่งกรรมนะครับเท่านั้นเองนะครับนะผมถึงบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องเชื่อในกฎแห่งกรรมนะหรือพยายามศึกษาทำความรู้ความเข้าใจในกฎแห่งกรรมให้ดีนะครับนะพึ่งในกฎแห่งกรรมนะใช้ศีลธรรมเป็นที่พึ่งเท่านั้นนะครับในยุคสมัยนี้นะครับ ก็มีคลิปนะที่น่าสนใจนะหลายคลิปเลยนะครับก็ติดตามดูนะอย่างคลิปเรื่องของการมองเหตุการณ์สถานการณ์เงื่อนไขที่จะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามนะโมเดลการคิดวิเคราะห์โอกาสของจะเป็นที่เศรษฐกิจจะถดถอยนะครับแล้วก็สงครามขยายตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ รวมถึงคลิปสัมมนาออนไลน์เก่าๆนะครับที่ผมจัดไว้เมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วก็สามารถรับชมได้นะครับโดยการสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาสำหรับที่ท่านที่สนใจนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะที่สมัครเป็นสมาชิกเข้ามานะครับรวมถึงผู้ที่สนับสนุนช่องผมไม่ว่าจะเป็นการกดดูนะกดไลค์นะกดแชร์กดสมัครติดตามนะครับก็เป็นการร่วมสนับสนุนช่องผมเช่นเดียวกันนะครับหรือการให้คำวิพากษ์วิจารณ์ดีๆนะครับที่เป็นประโยชน์แก่ชุมชนนะครับก็เป็นการร่วมสนับสนุนช่องผมเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ